ทำได้
แต่เขาทำแต่
ไม่ทำไมให้ให้ให้ม้วนม้วนเข้ามาหากันตรงนี้ให้ได้ แต่ว่ามันมีคำมงกุฎ
ไหนหันหน้ามาสิคะ
แล้วก็ม้วนม้วน
ยิ้มสวยๆด้วย
แล้วก็ออก
ทำน่ารักน่ารักด้วย
ทำไม
น้องไม้ ยิ้มน่ารักน่ารักด้วยนั่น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 จุ๊บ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  มาน่าน่าน่ารักน่ารักน่ารัก เอาจุ๊บสลับกันจุ๊บสิ เออน่ารักจังเลยค่ะ ไม่เอาไว้ให้ดูตอนโตนะว่าหนูรักกันนะ หนูไม่ค่อยทะเลาะกันหรอกสองคนเนี้ย เอาหัวใจคู่สิคะหัวใจคู่สิคะ อัดจิ้ว อ่า โอ้โหโอ้โห น่ารักใช่ไหม น่ารักใช่ไหมเนี่ยแบบเนี้ย น่ารักมากไหนโชว์ผมอีกรอบสิคะ หมุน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 โชว์ผม โอ้ไม่ต้องก้มน้องมันไม่ต้องก้มอ่า หันหลังหันหลังสิคะว้าหมุนตัวหมุนตัว โอ้โห อุ้ย ถอยหลังเลยค่ะถอยหลังชนประตูเลยค่ะ ต้องถอยหลังชนประตูไม่งั้นไม่เห็นไม้ไปดูตอนโตนะ ไปดูตรงโน้นถอยไปชิดประตูเลยค่ะ ไปชิดประตู ไปชิดประตู ยืนสิคะ
ทำไมฉันก็เป็นผีหลอก
I can't sit right, but just I can't what me, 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 I me and I, I me and I, I me and I, I my
ไอเด็กคนนี้ทำอะไรเนี่ย คนนั้นทำอะไร เดี๋ยวพี่รู้เหยียบผมขาดนะ ไม่เห็นผมมาเลยเห็นแต่ผมพี่ฮารุ
น้องไม้ด้วยสิ
ไม่เห็น
น้องไม้หมุนอ่ะ
น้องไม้ต้องยืน
น้องไม้เป็นเบบีตัวเล็กไม่ใช่หรอ
ยืนยืนยืนเนี่ย
น้องไม้เป็นเบบีตัวเล็กน้องไม้ต้องจับของอื่น
C and me and for you, I and me and superhero. I see me da
<laughs> พี่รู้บังหมดแล้ว โอ้โหยาวมาก
E
เออ ดูที่เอาเอาเอาหัวชนกันที่ใครยาวกว่าคะ โอ้ยปนกันจนตอนนี้เยอะมาก เยอะมาก
Happy birthday. ดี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 กุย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 คาเกคาเกเมียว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 คาเกคาเกเมียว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 คาเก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 เคเค